วงเวียน Divider เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ ร่างแบบ เขียนวงกลม สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการถ่ายขนาดได้ ส่วนประกอบ ของวงเวียน หนึ่ง ขาวงเวียน สอง แป้นเกลียวปรับระยะ สาม สปริง สี่ ก้านจับ ในการใช้วงเวียนในการเขียนวงกลม จะต้องนำ ขาวงเวียน มากางระยะรัศมี เท่ากับ แบบที่ต้องการ พร้อมทั้ง นำไป เขียน ที่ชิ้นงาน โดยการกดขาวงเวียน ข้างหนึ่งและ หมุน ก้านจับวงเวียน ให้ได้ วงกลมตามที่ต้องการ